โอเคได้ยินนะได้ยินนะครับ อ่ะเรามาดูกันครับเราจะเริ่ม เรียนกันแล้วนะครับ ในหัวข้อวันนี้ เราจะเรียนเรื่อง การบวก การบวกจำนวนสองหลัก แบบมีตัวทดนะครับแบบมีตัวทด นะเวลาเราบวก เราจะต้องบวกจากหลักหน่วย นะไปหาหลักสิบหลักร้อยหลักพัน นะครับ เนาะ เรามาดูให้นักเรียน เขียน เวลาที่ออนไลน์วันนี้ก็คือ สิบเอ็ด นาฬิกา ถึง สิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ เขียนได้เลยครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กค หกสี่ คะแนนเต็มสิบนะครับ เต็มสิบคะแนนวันนี้เราทำ สิบข้อเลย ทำสิบข้อ ดูย้าย อันนี้ไปไว้ฝั่งนู้นจะได้ไม่ไม่บัง สิบคะแนนนะ เอาไว้ฝั่งนี้เนาะ มันจะได้ไม่บังกัน มา สามคนเองนะครับเข้ามาสามคน เนาะ วันนี้เราก็ทดสอบก่อนได้ยินไหมครับ คุณแม่ปิดไมค์อยู่นะครับ
ได้ยินแล้วค่ะคุณครู
ครับเมื่อกี้คุณแม่ปิดไมค์อยู่ครับ
เอาฟังคุณครูนะลูก ดูกับคุณครูข้างในนี้ก่อน
มาครับมาเรียนกัน บอกขึ้นมาเรียนกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง นะเมื่อกี้อธิบายไปแล้วว่าการบวก การบวก จำนวนสองหลักแบบมีตัวทด จำนวนสิบข้อ ให้นักเรียนจดใส่สมุดก่อนนะครับวันนี้ยังไม่ได้ทำในแบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่ง เราก็ วิธีทำครับ ผู้ปกครองครับผู้ปกครองเห็นผมเขียนบนบนชาร์ตในหน้าจอไหมครับ
เห็นค่ะ
โอเคนะครับ ก็เขียนว่าวิธีทำ วิธีทำก่อน
นี่บ่
ครับ
บ่มีบ่
นะ
ข้อหนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ก็เขียนวิธีทำ
วิธีทำ
คุณครู
เอาลายมือสวยนะของคุณครูใช้เมาส์เขียนก็เลยไม่ค่อยสวยนะครับ เอาสวยๆ
เร็วๆมันจะไม่ทันนะ
ไม่เป็นไรครับผู้ปกครองก็เดี๋ยวถ้า น้องไม่ทันเดี๋ยวผมจะอัพลิงก์เข้าไปในกลุ่มเฟซอีกทีนึงก็ไปเปิดดูในนั้นก็ได้ ครับสวัสดีครับอันนี้ อันนี้พี่อะไรนะพี่ว่านอะไรนะว่านกับอะไรนะ
บอกชื่อ
ชื่ออะไรครับชื่อเล่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
บอกครูเร็ว
คนอะไร
อ๋อชื่อเล่นชื่อว่าอะไรนะลูก
ว่านครับ
อ๋อว่านเนาะ นัทธนิชา connect แล้ว อาจารย์ connect แต่ไม่เปิดกล้องเนาะ ไม่ไอเอ็นครูเหรอครับ อ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งไม่เสียเวลา การบวกนะครับข้อที่หนึ่งสิบหกบวกหก เนาะสิบหกบวกหก อ่ะเราก็ตั้งได้ว่าสิบหกบวกด้วยหก นะหนึ่งตัวเลขเท่ากับหนึ่งช่องหนึ่งช่องในสมุดเรานะครับแบ่งช่องไฟให้ถูก เนาะ การบวกก็คือบวกจากหลักหน่วยก่อนอันนี้คือหลักหน่วย อันนี้คือหลักสิบ นี่คือหลักสิบ เวลาบวกเราบวกจากหลักไหนครับ บวกหลักหน่วยก่อนเนาะบวกตัวนี้ก่อน บวกหลักหน่วยก่อน นะ หก บวกหก นะครับหกบวกหกเราก็จะเอาหกตัวนี้ ไว้ในใจก่อน สมมตินะ บวกหก เราหกตัวนี้ เอาหกตัวนี้ ไว้ในใจก่อน จากนั้นเราก็ต้อง ชูขึ้นมาอีกกี่ครับ นิ้ว นิ้วครับ กี่นิ้ว อีกหกนิ้วนะครับอีกหกนิ้ว ดังนั้นหก บวกหก จะมีค่าเท่ากับสิบสอง จะมีค่าเท่ากับสิบสอง คราวนี้ สิบสอง เราจะใส่สิบสองอย่างนี้ได้ไหมครับ ได้ไหมอย่างนี้ถูกไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ถูกต้องครับมันไม่ได้ นะครับเราต้องใส่หลักหน่วยก็คือสิบสองคือใส่สองถูกไหมครับ ใส่สอง เนาะแล้วทดด้วยหนึ่งทดด้วยหนึ่งตัวนี้ไปทดในไหนในหลักหน่วยหรือในหลักสิบ
หลักสิบค่ะ
อ่าเก่งมากครับณัฐนิชาในหลักสิบนะครับทดหนึ่งทดหนึ่งเสร็จแล้วเราก็วงกลมไว้ก่อน นี่คือตัวทดนะ บางคนลืมไม่ได้เรียนนานเพราะติดโควิดเนาะบางคนลืมตัวทดเราเห็นแค่เลขหนึ่งตรงนี้ ก็ชักลงมาเลยอย่างนี้ถูกไหม
ไม่ถูกค่ะ
อ่าไม่ถูกนะครับเราต้องเอาตัวทดลงมาด้วยถูกไหมครับ เราต้องเอาตัวทดลงมาด้วย นะเราทดมันไว้เราก็ต้องเอามันลงมาด้วยฉะนั้นหนึ่งบวกหนึ่งจะมีค่าเท่ากับ เท่ากับ
สอง
อ่าเท่ากับสอง ข้อที่หนึ่งจึงตอบได้ว่าเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสอง
โอ้เก่งมากครับยี่สิบสองเนาะยี่สิบสอง นี่คือข้อที่หนึ่ง อ่า ทำทันไหมเอ่ย ทำทันเนาะ
ในบ้าน
ทัน
อันนี้ใครครับนี่
ในบ้าน
ภูริภูรินัท ยุพาไม่เห็นกล้องเลยเห็นแต่รูปภาพไม่ต้องอายนะลูกไม่ต้องเขินคุณครูยังเปิดกล้องเลย ครับเปิดกล้อง
ให้มันอยู่ในจุดต้อง
เออ โอเคเราจะได้คุยกันไงลูกจะได้เห็นว่าเราเรียนหนังสือกัน เป็นไงอยู่บ้าน เหงาไหมเหงาคิดถึงเพื่อนไหมครับ
โอ้
เพื่อนไหมเอ่ยอ๋อนี่คือข้อที่หนึ่งจากนั้นเราตอบเสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น
ที่เรียนออนไลน์มันก็จะตอบ
หนึ่งเส้นนะ อ่าต่อมาเรามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อที่สองครับเราก็เขียนเหมือนเดิมวิธีทำ เนาะ สิบเจ็ด บวกด้วยสี่ บางคนก็เรียนผ่านมาแล้วมันก็จะคิดได้เร็วขึ้นถูกไหมครับอันนี้ครูมาทบทวนให้ ให้ดูเฉยๆนะทบทวนดูเฉยๆว่า สิ่งที่เรา เรียนไปแล้วมันปิดช่วงโควิดเรา ยังมีความจำเหมือนเดิมไหม ใช่ไหมครับอาการภาการสวัสดีค่ะ ได้ยินไหมลูก นะครับ อ่ะเรามาดูครับข้อที่สอง สิบเจ็ด บวกด้วยสี่ อ่ะสิบเจ็ดบวกด้วยสี่ อ่ะ เราก็บวกหลักหน่วยเหมือนเดิม บวกหลักหน่วยก่อน เจ็ด บวกสี่ เจ็ด ไว้ในใจ นะชูขึ้นมาอีกสี่นิ้วเจ็ดแล้วก็นับไปอีกสี่นิ้วก็จะรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดค่ะ
โอ้เก่งมากครับสิบเอ็ดดังนั้นสิบเอ็ดเหมือนเดิม คำว่าสิบเอ็ดมันมีอยู่สองตัวแบบนี้ถูกไหมครับ ถ้าเราจะใส่แบบนี้ไม่ถูก เราใส่แค่อะไร
เปิด
ใส่แค่หลัก หน่วยก็คือใส่หนึ่งทด
ไอ้คือเจ็ดเครื่องเรา
หนึ่งอ่าใส่หนึ่งทด หนึ่งนะครับ ดังนั้น เราได้ตัวทดแล้วหนึ่งบวกหนึ่งมีค่าเท่าไหร่ครับ
สองค่ะ
สอง
สองคำตอบข้อที่สองมีค่าเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด เพราะนั้นคุณครูพาทำสองข้อแล้ว ข้อที่เหลือให้นักเรียนลองทำเองได้ไหมครูก็จะคุยไปด้วย ทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ทำได้เนาะแบบตอนนี้เราอาจจะเรียนออนไลน์เราอาจจะเขียนไม่ทันเราก็ลองทดเลขเล่นๆก่อนว่าคำตอบที่ได้ในแต่ละข้อ ในแต่ละข้อ คำตอบเท่าไหร่แล้วครูจะถามทีละคนว่า ถามทีละคนว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้มีสมาชิกเข้ามาดูในห้องทั้งหมดสิบเอ็ดคน จำนวนนักเรียนทั้งหมดมีอยู่เกือบสี่สิบ มีอยู่สิบเอ็ดคนนะครับ อ่าลองลงมือครับ ลงมือทดได้เลย สิบข้อ ภาพชัดไหมลูก
ค่ะ
ชัดเนาะ ภาพชัดนะครับเสียงชัดไหมเอ่ย
ชัดค่ะ
โอเคครับลงมือทำครับ
เขาให้ท
ทดเป็น
แม่ปิดไมค์ได้ไหม
ทดเป็นคำตอบแต่ละข้อไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวครูจะถามทีละคนว่าเราตอบอะไรกันบ้าง
ปิดไมค์แล้วไม่เฉย
ไม่ไม่เสีย หูฟัง ไม่ได้ทำ
ได้ยินสิ
ได้ยังโอเคนะ
น้องพาการได้ยินยังครับพาการได้ยินไหม ได้ยินไหมลูกครูไม่ได้ยินเราพูดเลยเอาเปิดเปิดไมค์ก่อนลูกเปิดไมค์ก่อน หนูหนูหนูปิดไมค์ไว้ละลูก หนูปิดไมค์สีแดงไว้ กดเปิดไมค์เราพูดครับ ไม่ได้ยินลูกไม่ได้ยิน
เอา คุณครูไปไหน
แป๊บนึงลูก
อะไรหายไป
อ่า
อะไรหายไป
ไว้ฝั่งนี้ดีกว่าแล้วครูแบ่งไว้จอนี้จะได้ไม่วุ่นกับจอของเราเนาะ
มีอะไรหายไป
เห็นยังเอ่ยเห็นยัง
กล้องเลย
แล้วค่ะบอกคุณครูเห็นแล้วค่ะ
หนูอยากปิดกล้องนะคะคุณครู
อะไรนะลูก
พอขยายได้
ปิดทำไมกล้องอ่ะปิดไม่ดีกว่าไหมครูว่าปิดเปิดแต่กล้องก็พอ ลงมือทำครับ
ฟังอะไรอ่ะแม่
ทำไมคุณครูบอกมาทำ
หืมสายยาวเหลือเกิน
คุณครูสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงนัชชาไหมคะ
ครับได้ยินครับ ได้ยินแล้วครับ
ค่ะ
อย่าถ่ายรูปนะครับ
ไม่ใส่ยังไงอ่ะ อืมใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้อีกข้างนึงหนูใส่ไม่ได้
ลงมือทำเลยลูก ลงมือทำเลยครับ iPad สำหรับนักเรียนที่เข้ามาทีหลังนะครับมีทั้งหมดสิบข้อให้แสดงเป็นวิธีทำเนาะ ลงมือทำได้เลย วิธีทำ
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 ปากกาเราใช้ได้ไหม ปากกาเราใช้ได้ไหม ลองเขียนที่ปากกาเราใช้ได้ไหม
อาจจะ ปากกา ปากกาเป็นดินสอดีกว่าครับผู้ปกครอง
ไม่ได้
เป็นดินสอดีกว่าครับ
ของใครอ่ะ
ครูกำลัง
ถามคุณครูคนคุณครูครับกินข้าวก่อนไหม
ทำไม
เราจะกินข้าวก็เรียกคุณครูกินข้าวก็ถูกแล้วตัว
เอาคุณครู
อ๋อทานข้าวเหรอครับครับเชิญอร่อยนะครับ
หมดเทียน มันก็หลุดเหมือนเดิมอ่ะ
เปิดเพลงฟังได้ไหม
ไม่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 เคยใส่แบบนี้
เปิดเพลง เปิดเพลงฟังเนาะ
ยังไงนะ นี่เหรอ
ก็สมุดเรามาดู
โอเค
ไปกินข้าวก่อนนะ
เปิดเพลงฟังด้วย
เห็นทีวีไม่เห็น อ้าวอ้าว อะไรเนี่ย
ฟังเพลงไปด้วยไงลูกจะได้ไม่เบื่อ
ตรงนั้น
ยิ่งเปิดเพลงยิ่งกวนสมาธิ
โอ้ครับโทษทีครับ ครับปิดครับปิดเพลง
อันนี้แสดงวิธีทำใช่ไหมคะคุณครู
ใช่ครับ
ใจหมด
สิบข้อเลย
ค่ะ
ตกใจ
ทีทำสิบข้อ
แบบ ตั้งตั้งโจทย์อย่างนี้ค่ะ แล้วก็บวกลงมาแบบแบบนี้โอเคใช่ค่ะ
บวกหลักหน่วยก่อนนะครับ บวกหลักหน่วยก่อนนะ
มองเห็นใช่ไหมตัวเลขเหรอลูก
เห็นไหมเอ่ย
ขยับมาค่ะ
ข้อสาม ไม่ใช่ฝันเข้าใหญ่ แม่จะทำไม
ไม้บรรทัด
ไม่ ถ้าขโมยหูฟังไปใส่ อุตส่าห์ใส่ให้ดีแล้วเนี่ย
เอากล่องดินสอมาทำดูค่ะ เอ๊ะข้อหนึ่งนี่เหรอข้อหนึ่งข้อสองข้อสามสี่ห้า
แม่ก็ขโมยหูฟังไปใส่
ขีดเส้นใต้ด้วยนะ
จำก็เจ็ดเลย
ขีดเส้นใต้ด้วย
แล้วจดไว้ก่อน
ปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ปิดกล้อง
เนี่ยหมามา
ปิดกล้อง
chapter ไว้แล้วนะ
ใช่ไง
มาถ่ายรูปไว้แล้ว
เดี๋ยว สำหรับผู้ปกครองที่น้องจดไม่ทันนะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มเดี๋ยวผมจะอัพลิงก์เข้าไปให้นะครับ อยู่ในกลุ่มเฟซเลย จะได้ง่าย
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
ครับ ก็พยายามหาวิธีให้ผู้ปกครองกับนักเรียนได้ มีปฏิสัมพันธ์ในการเรียนร่วมร่วมกันครับ
ค่ะ
นะครับ
บางวันคุณแม่อาจจะไปทำงานข้างนอกนะคะน้องก็ต้อง อยู่กับย่าค่ะก็คืออาจจะไม่ได้เปิด เข้ามาเข้ามาออนไลน์กับคุณครูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวตอนเย็นแม่กลับจากทำงานนะคะก็จะมาเปิดใน
ครับ
Facebook แล้วก็ให้เขาทำนะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ครับผม ถ้าเอาไปไว้ใน ในกลุ่มไลน์กลัวว่ามันจะ มีเวลาจำกัดนะครับ
ใช่ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวรูปมันจะโดนลบเนาะ
ก็จะนักเรียนไปกระจาย ครับ อีกอย่างไฟล์มันใหญ่ด้วยไงครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมอัดทีหนึ่งเกือบชั่วโมงเนี่ยครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้จะเป็น พรุ่งนี้จะเป็นการบวกแบบโจทย์ปัญหานะครับ อันนี้ทบทวนให้ดูว่าเราเรียนรู้มาเนี่ยเราลืมไหม แต่พรุ่งนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาเลยนะครับ
ค่ะ
นะ
โอเคค่ะ
เอามาเรียกเนี่ยครูมดถามหานี่
จ๊ะเอ๋ หาการคนสวย
ร้อน คุณมอส
ทำได้ไหมน้องทำได้ไหม
ทำได้
มอสทำได้ค่ะ
ทำได้
โอ้
น้องทำได้อยู่เนาะ
ทำได้ง่ายมากสบาย
อืม
เก่งจังเลย
สามต้อง
เอาคุณครูเอชายต่อเลยค่ะ
ค่อยๆลูกไม่ต้องรีบค่ะ
รีบครับไม่ต้องรีบยังไงไฟล์ก็ไม่หายลูกไม่ทันก็ทำย้อนหลังได้เพราะว่า
ไม่ต้องรีบลูก ค่ะ
ก็ย้อนหลังตรวจงานเหมือนกันครับช่วงนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าถ้าผมตรวจ
เขียนติดกันแล้วเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นมาก
ถ้างานตรวจเสร็จแล้วผมก็จะ
น้อง ไม่ดี
ส่งไปให้ว่าอ๋อชื่อน้องคนนี้ตรวจงานแล้วคุณแม่ก็ช่วยเซ็นกำกับในหน้านั้นให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าตรวจ
ได้ค่ะ
จะได้ไม่ลืมครับ
อะไร
อย่างอย่างอย่างอันงานที่คุณครูให้ตอนนี้นี่ถ้าทำเสร็จก็คือส่งส่งส่งงานในไลน์ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับก็คุณแม่ก็ยัดเข้าไปในอัลบั้ม
ในอัลบั้มเนาะส่งในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะค่ะ
ของ ครับ ก็จะได้เปิดดูไล่เช็คให้ครับ
ค่ะ
ผู้ปกครอง ช่วย feedback นะครับว่าที่ผมสอนเนี่ยมี มีสิ่งไหนที่ผู้ปกครองต้องการเพิ่มไหมผมจะพยายามหามาให้เพิ่มเติมให้มันได้เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น ครับ
เขียนเลขหกดีค่ะ
มันขีดเส้นใต้
อันนี้เราจดไว้ก่อนใช่ไหม
อย่าลืมตัวทดนะ ทดไปแล้วไม่เอาลงมาด้วยอ่ะ
อย่าลืมตัวทดนะคะ เครื่องหมายเขียนให้ชัดเจนลูกนี่เครื่องหมายบวกเขียนชัดๆก่อน หน่อยสิ
ฟังดู นี่หยิบดินสอให้น้องก่อนหยิบดินสอให้น้อง
ขอบคุณผู้ปกครองครับที่ให้ความร่วมมือตอนนี้มาเกือบยี่สิบกว่าคนแล้วครับ สิบแปดคนเข้าร่วม ภาพชัดไหมไม่ชัดบอกด้วยนะครับจะได้แก้ไขให้
ชัดดีค่ะคุณครู ถ้าหม่าม้าไปทำงานน่ะออกไปน่ะ แล้วอย่างน้องอยู่บ้านอย่างพรุ่งนี้ น้องจะเข้าเป็นไหมอะให้พี่พาเข้าเพราะคุณครูจะบอกก่อนว่าเดี๋ยวคุณครูจะเข้าสอนแล้วอย่างเงี้ย ก็ให้พี่เปิดให้นะคะแล้วก็นั่งเรียนไป
ที่คนทำเป็น
ค่ะพี่ปอนทำเป็นค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จค่อยมาไล่ขีดทีเดียวก็ได้เลย เขียนดีๆซิเลขสองอ่ะ
เสร็จแล้วว้าว
ใครเสร็จแล้วครับ
หนูได้ยินเสียงครูไหม
ใครเสร็จแล้วครับ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เสียงครูอะไร
ครูเอ๋
ไหนมาให้แม่
ครูเอชายครับครูเอชาย
ได้ยินไหม
กับกล้อง
ได้ยินไหมครับ
กล้องมันกลับไหม
แล้วกดตรงไหนอะลูก
ไม่รู้ อันนี้เปล่า กด กดไม่โดน
ไม่ถ้าเราจะไม่ใช้หูฟังเราจะต้องทำไงให้มีเสียง
โอ้ย ไม่ให้หูฟัง
เนาะใช้หูฟังโอเค
เอาเรียน
ชัดดีอยู่เนาะ
ที่คุณครูสอน
โทรศัพท์ออกก่อน
คุณครูสอนถึงข้อไหนเราไม่รู้
สิบข้อเลยครับวันนี้
สิบข้อ
นะ อืมอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปหาที่มาตั้งให้มันไม่เสีย อาจับไว้เดี๋ยวแม่ไปหาที่มาตั้งให้ อาเรียนตามที่คุณครู
เดี๋ยว
คุณครูสอนถึงข้อไหนแล้วแล้วก็ทำตามที่ นั่นแหละ
อืม
ได้ไหม
เฮ้ย
สายหูฟังมันอันนี้
ได้ยินเสียงครูอยู่อ่ะ
ตอนนี้คุณไม่พูดครับ ครูอธิบายไปแล้วครับเมื่อกี้นี้
ที่จริงเนาะที่จริงที่จริงเราทำอย่างนี้แหละหนึ่งสองสามสี่
ให้นักเรียนสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็
เจ็ดแปดเก้าสิบพอดี
แสดงวิธีทำในสมุดสิบข้อ อ่า ในเนื้อหาวันนี้ก็จะเป็นการบวก การบวกเลขแบบมีตัวทดแต่ทดไม่เกินหนึ่งพันนะครับคำตอบไม่เกินหนึ่งพัน
เจ็ดแปด ข้อเจ็ด อืม อืม
อันนี้ข้ออะไรข้อเจ็ดเนาะ
เจ็ด
ห้าบวกสามสิบห้า
ไม่ใช่ขีดยาวทำไม นะไปก่อนไม่ตื่นเต้นตอนเรียน ออนไลน์หรอคะ เข้าแปด นะมันบังนะมัน
อะไรอ่ะ กดอะไรอีกเนี่ย
ไม่รู้
อะไร
มันตั้งไม่ได้
เว้นเว้นข้อหนึ่งไว้ทำ
อืม มันตั้งไม่ได้
ถ้าไม่ใส่หูฟังได้ยินไหม
อืม
ลองเอาหูฟังออกซิถ้าไม่ใส่หูฟังได้ยินไหม ดึงสี่ดึงข้างล่างออก ได้ยินไหม
ขีดยาวอีกแล้ว
เออคือละไม่ต้องใส่หูฟังไปแล้ว เว้นข้อหนึ่งครูครูสอนถึงข้อไหนแล้วนี่
แบบนี้
อันนี้ใคร
เสียงเพลงก่อนนะโลกปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ
อันนี้
รบกวนเพื่อนลูก
เน็ตเพื่อนเต็มเลย
น่าจะเรียนกันหมดป่ะ
ตั้งทางนี้ได้ไหม อืมทางนี้ก็ได้เห็นไหมอ่ะหรือเราก็ใส่หูฟังเอา อืม โอเคละใช่ไหมครับ อืม ต้องตั้ง
เสียงดัง
ถ้าคุณทำข้อหนึ่งไปแล้วหนูก็ไปข้อ
ให้มาแค่สิบสองคน
หูคิดว่าหูคิดว่ามันไม่เสียงว่ามันหัวหันด้วย
เอ่อผู้ปกครองครับ เวลามันหมดแล้วนะครับ มันเด้งโชว์แล้วเราก็จะอัดคลิปไว้ให้เนาะ ในใน Facebook
ต้องอัดคลิปปะคะ
ครับ เราก็จะส่งลิงก์ไปให้อีกทีหนึ่งนะครับใน
เวลามันหมดแล้ว
อ่าเวลามันหมดแล้ว
เวลาเลยหมด
เดี๋ยวครูอัด
ค่
เวลา
คลิปมา
ะ
ครับ
ครูอัดคลิปอันนี้
ผู้ปกครองก็ไปติดตามอยู่ในกลุ่ม Facebook อีกทีหนึ่งนะครับ ไปทำงานนั้นก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วไปส่งในกลุ่มไลน์นะครับ
ได้ค่ะครู
อ่าวันนี้ก็
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ชั่วโมงนี้เราก็ เพียงเท่านี้เนาะก็ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน บ๊ายบาย
ขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>